วันนี้อยู่กับช่องเอ๋ยดำทุมคิด Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้พูดทันเนี่ย เดี๋ยวทุกคนถ้าพูดไม่ทันก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ วันนี้เรามากิน อะไรก็ไม่รู้แม่บอกกันทีว่ามันคืออะไร
บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ต์นะคะ
ปิ้งย่าง
บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างทุกอย่าง
ด้วย
นี่จ้า อาหารที่กินก็จะมีแบบ เอ๋ยเป็นพวกชอบกินเนื้อนะคะ เอ๋ยไม่ค่อยชอบกินผักแต่เห็ดนี่คือกินได้ เอ๋ยชอบหอย หอยด้วย หอยหวานมั้ง ไม่รู้ว่าหอยอะไรอ่ะ เอ๋ยชอบมากเลยนะ ส่วนแม่เอ๋ยนะคะ ที่เป็นคนที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นสายย่างค่ะ แต่เหมือนแตกต่างกับเอ๋ยที่เป็นสายต้ม แม่เป็นสายย่าง ลูกเป็นสายต้ม กินน้ำแบบ ทุกคนเอ๋ยไม่รู้นะทำไมอ่ะ พอเอ๋ยกินน้ำทีไรมันต้องร้อนหูทุกที เนี่ย เอ๋ยอยากให้ความร้อนมันทะลุจอได้เลยอ่ะ ทุกคนอาจจะรู้ว่ามันจะร้อนแค่ไหน ถ้างั้นเราขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย